อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งกันนะ
ตอนที่ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบเจ็ด ปรมาจารย์ซือโม่สายฟ้าหกรูปแบบหวังหลินส่งความต้องการออกมาวิญญาณดั้งเดิมเริ่มส่องสว่างเจิดจ้า หากไม่ใช่เพราะร่างนี้มีแสงอยู่แล้วมันคงส่องสว่างไปทั่วทั้งดาวเคราะห์ราวกับเป็นกลางวันภายใต้แสงรุนแรงรอยแยกปรากฏขึ้นในวิญญาณดั้งเดิมแต่มันไม่ได้ทำอันตรายเขาข้างในรอยแยกคือความมืดมิดราวกับนำทางไปสู่อีกโลกหนึ่งด้วยความต้องการของหวังหลินความมืดในรอยแยกจึงเริ่มเคลื่อนตัวดุจสายหมอกและเกิดเสียงดังสนั่นเบาๆออกมาจากข้างใน ในชั่วจังหวะนั้นเองสายฟ้าหกรูปแบบส่งเสียงสนั่นและลอยออกมาพวกมันคือผลลัพธ์ของเผ่าสายฟ้ากระจายที่เก็บรวบรวมพวกมันมานานหลายหมื่นปีพวกมันพุ่งออกมาและหมุนวนรอบๆวิญญาณดั้งเดิมหวังหลินความรู้สึกบวมเป่งออกมาจากร่างหวังหลินโชคดีที่เขามีร่างเป็นเทพโบราณเพราะหากเป็นเซียนธรรมดา ร่างกายคงระเบิดไปแล้ว แม้กระนั้นก็ยังมีสายฟ้าหลายเส้นออกมาจากรูขุมขนซึ่งทำให้เสื้อผ้าพลิ้วไหวโดยไร้แรงลมสายฟ้าเคลื่อนผ่านไปทั่วทั้งห้อง ด้วยเหตุนี้สายฟ้าข้างนอกจึงบ้าคลั่งยิ่งกว่าเดิมและส่งเสียงดังสนั่นการเปลี่ยนแปลงรุนแรงเช่นนี้ทำให้หวังหลินต้องลืมตาการตัดสินใจของข้าผิดพลาดหวังหลินมีท่าทีมืดมนร่างกายหายวับไปจากบ้านเคลื่อนร่างข้ามผ่านท้องฟ้าและปรากฏตัวบนเทือกเขาไร้ที่สิ้นสุดในทิศใต้ของดาวเคราะห์ เหล่าภูเขาเชื่อมต่อเข้าด้วยกันจนมองไม่เห็นว่าจบลงที่ตรงไหน ภูเขาถูกปกคลุมด้วยป่าเก่าแก่ขนาดใหญ่หลายแห่งที่เต็มไปด้วยสัตว์ดุร้าย หวังหลินปรากฏตัวในหุบเขาลึกของเทือกเขาพลันสะบัดแขนแสงบิดเบือนรอบตัวจนสามารถผสมผสานเข้ากับรอบด้านภายใต้แสงนี้หวังหลินนั่งลงใช้ฝ่ามือสร้างผนึกและเริ่มหล่อหลอมอย่างบ้าคลั่งความคิดก่อนหน้านี้คือเขาสามารถเก็บสายฟ้าทั้งหกรูปแบบไว้ภายในวิญญาณดั้งเดิมได้ แต่ไม่คาดคิดว่าวิญญาณเขาไม่สามารถกลืนกินพวกมันในชั่วระยะเวลาอันสั้นได้ ไม่เพียงแค่นั้นสายฟ้ากำลังผุดออกมาจากร่างกายด้วยสายฟ้าถึงแม้จะอ่อนแอแต่มันก็มากพอจะทำให้เซียนบางส่วนบนดาวเคราะห์เกิดความสนใจ เมื่อหวังหลินออกไปจากบ้านสีหน้าเหล่าเซียนทั้งหมดในตำหนักที่อยู่ในเมืองจักรพรรดิต่างก็เปลี่ยนไป พวกเขาสังเกตพลังสายฟ้าอันน่าตกตะลึงได้เบาบางแต่เมื่อส่งสัมผัสวิญญาณพุ่งออกไปกลับไม่พบสิ่งใด อย่างไรก็ตามเหล่าเซียนทั้งหมดนี้ฉลาดยิ่งและรู้เหตุผลทันที ไม่สำคัญว่าคนผู้นี้คือคนที่ล้างบางเผ่าสายฟ้ากระจายหรือไม่เขาต้องมีเจตนาแอบแฝงในการซ่อนตัวที่นี่ชายชราขั้นทลายสวรรค์มีท่าทีมืดมนดวงตาส่องสว่างและพุ่งออกไปไกลคนที่เหลือตามเขาไป ไม่เพียงแค่เขาเท่านั้นชายชราชุดคลุมเต๋าผู้แบ่งสัมผัสวิญญาณออกมากำลังจะจากไปก็พลันหันตัวกลับ ดวงตาเผยแสงประหลาดพลางใช้สัมผัสวิญญาณเริ่มค้นหาอย่างละเอียดเช่นเดียวกันในพื้นที่ทางทิศตะวันตกของดาวเคราะห์มีกลุ่มเซียนชุดขาวอยู่พวกเขาค้นไปทั่วทั้งฝั่งตะวันตกก็ไม่พบสิ่งใด ขณะที่กำลังจะจากไป สีหน้าท่าทางของชายวัยกลางคนผู้เป็นหัวหน้าถึงกับเปลี่ยนไปและเปลี่ยนทิศทางโดยไม่ลังเลณพื้นที่ดวงดาวสลัวในดาราจักรโบราณที่มีหนึ่งในเผ่าโบราณขนาดใหญ่นามว่าเผ่าหมอก ลึกเข้าไปในพื้นที่ดวงดาวมีดาวเคราะห์สีฟ้าซึ่งมีทะเลสาบสงบนิ่งดั่งกระจกดูงดงามยิ่ง ใจกลางทะเลสาบเป็นเกาะกลางมีตำหนักงดงาม สองถึงสาม แห่งสร้างขึ้นมา พวกมันถูกล้อมรอบด้วยดอกไม้นานาพันธุ์ปลดปล่อยกลิ่นน่ารื่นรม สายลมทำให้เกิดคลื่นในทะเลสาบและพัดพากลิ่นหอมดอกไม้ออกไปไกล สตรีชุดดำนั่งอยู่นอกตำหนักนางมีผ้าไหมสีเขียวพาดบนศีรษะสายลมพัดเส้นผมนางให้พลิ้วไสว ใบหน้าถูกคลุมด้วยผ้าไหมสีเขียวจนไม่สามารถเห็นใบหน้านางได้ชัดเจน ฝ่ามือเรียวงามดุจหินหยกและมีก้อนน้ำกำลังเคลื่อนไหวอยู่เหนือทะเลสาบ ก้อนน้ำดูเหมือนเต็มไปด้วยความวุ่นวายและเต็มไปด้วยแสง ข้างในบิดเบี้ยวและบืดเบือนจนกระทั่งมีร่างชายชุดขาวคนหนึ่งปลดปล่อยกลิ่นอายโดดเดี่ยวปรากฏขึ้นมา ขณะที่ก้อนน้ำบิดเบี้ยวร่างนั้นยิ่งชัดเจนขึ้น หากมองดูใกล้ๆมันคือหวังหลิน ขณะนั้นดวงตาของนางชุดดำส่องสว่างขึ้นด้านหลังผ้าไหมสีเขียว ก้อนน้ำระเบิดกลายเป็นม่านวารี ม่านวารีเปิดเผยพื้นที่ดวงดาวและพื้นที่ดวงดาวนั้นมีดาวเคราะห์เซียนอยู่หนึ่งดวงเท่านั้น นางเอ่ยเสียงเบา บอกเหล่าผู้อาวุโสของสภาราชันด้วยว่าหยุนลั่วพบคนที่ทำลายเผ่าสายฟ้ากระจายแล้ว เขาอยู่นี่ จังหวะที่นางกล่าวจบร่างสามคนค่อยๆปรากฏตัวขึ้นมาและคำนับฝ่ามือให้นางก่อนจะหายตัวไป ใช้เวลาไม่นานก่อนที่เหล่าเซียนทั้งหมดรอบๆดาวเคราะห์ที่หวังหลินอยู่จะได้รับคำสั่งของสภาราชันและเริ่มรวมตัวกัน ขณะเดียวกันในขุมนรกแห่งหนึ่งภายในรอยแยกอวกาศ สถานที่แห่งนี้มืดมิดตลอดทั้งปีและเต็มไปด้วยความหนาวเย็นเสมอ สิ่งมีชีวิตใดที่ถูกดูดเข้าไปจะสูญสิ้นทันที ทว่าลึกลงไปภายในความมืดมิดและพลังงานเย็นของรอยแยก มีชายวัยกลางคนผู้หนึ่งนั่งอยู่ เขานั่งอยู่ที่นั่นและบ่มเพาะด้วยท่าทีมืดมน ทุกครั้งที่สูดหายใจพลังงานเย็นมากมายถูกรวมตัวกัน เกิดเสียงแตกร้าวพร้อมกับเกิดน้ำแข็งและมันแตกสลายกลายเป็นพลังงานที่ถูกเขาดูดซับทันที เบื้องหน้ามีก้อนแสงสีขาวลอยอยู่ แสงสีขาวดูเหมือนมีดวงวิญญาณแต่มองไม่เห็นข้างในชัดเจน มันหมุนอย่างช้าๆ มีเส้นสีขาวบางๆลอยออกมาและถูกชายวัยกลางคนสูดเข้าไป หลังจากผ่านไปสักพักชายวัยกลางคนค่อยๆลืมตามองแสงสีขาวเบื้องหน้า เอ่ยพึมพำ จิตวิญญาณเต๋าระดับหกช่างน่าอัศจรรย์จริง ข้าดูดซับเพียงแค่หกในสิบส่วนแต่รู้สึกถึงสัญญาณการทะลวงผ่านขั้นสวรรค์ดับสูญระดับต้นได้อย่างเบาบางแล้ว
L.
ถึงแม้ข้าจะยังห่างไกลจากการทะลวงระดับแต่มันเป็นความรู้สึกที่ไม่เกิดขึ้นมานานแล้วสี่ดินแดนดับสูญ สวรรค์วิญญาณแก่นแท้วิบาก สีหน้าชายวัยกลางคนเปลี่ยนไปและมองขึ้นไปลำแสงสีแดงเส้นหนึ่งแทงทะลุผ่านช่องว่างเข้ามาในรอยแยก มันปรากฏขึ้นเบื้องหน้าเขา แสงสีแดงส่องสว่างขึ้นทุกสิ่งอย่างใจกลางเป็นกระดาษสีโลหิตปรมาจารย์ซือโม่คำสั่งจากภายในสภาราชันจับเป็นคนที่ทำลายเผ่าสายฟ้ากระจายจะได้รับจิตวิญญาณเต่าระดับหกเป็นรางวัล แต่หากฆ่าเขาเจ้าจะได้เพียงจิตวิญญาณเต่าระดับเก้าเท่านั้น น้ำเสียงมืดมนดังสะท้อนออกมาจากกระดาษสีโลหิต ชายวัยกลางคนผู้นี้คือหนึ่งในเซียนขั้นที่สามที่ไล่ล่าต้าเสินตอนที่หวังหลินเข้ามาในดาราจักรโบราณ ปรมาจารย์ซือโม่ปรมาจารย์ซือโม่ดวงตาส่องสว่างแขนขวายื่นออกไปหากระดาษโลหิต บทขยี้กระดาษและจากนั้นมีควันสีแดงเข้าสู่แขน เรื่องนี้ง่ายดายร่างอวตารของข้าก็พอแล้วหลังเขากล่าวจบหลับตาและมีร่างมายาเดินออกมา ร่างอวตารนี้ดูเหมือนเขาเป็นอย่างยิ่งแต่ระดับบ่มเพาะไม่ใช่ขั้นที่สามแต่เป็นขั้นทะลวงสวรรค์ระดับที่โฮ เมาร่างอวตารก้าวเท้าไปข้างหน้าและหายวับไปจากรอยแยกอวกาศส่วนหวังหลินกำลังซ่อนตัวอยู่ภายในเทือกเขาไม่สนเหล่าเซียนทั้งหมดที่กำลังค้นหาเขาบนดาวเคราะห์ ไม่สนลำแสงที่กำลังลอยอยู่เบื้องบนเขาหลับตาและเริ่มหลอมสายฟ้าหกรูปแบบอย่างบ้าคลั่ง อันดับแรกที่หลอมคือจิตวิญญาณสายฟ้า เขาได้มาจำนวนมากและใช้เวลาไม่นานก็รวบรวมจิตวิญญาณสายฟ้าทั้งหมดที่เก็บมาได้ ซึ่งเป็นผลทำให้จิตวิญญาณสายฟ้าของเขาทรงพลังยิ่งมันหมุนรอบวิญญาณดั้งเดิมหวังหลินอย่างช้าๆทุกครั้งที่ครบรอบจะทำให้วิญญาณดั้งเดิมเขาเติบโตขึ้นระดับบ่มเพาะเพิ่มขึ้นเล็กน้อย ระดับบ่มเพาะของเขาค่อยๆมุ่งหน้าเข้าหาขั้นทลายสวรรค์สูงสุดการบรรลุขั้นทลายสวรรค์ภายในเวลาหมื่นปีเป็นเรื่องยากมาก เรื่องทะลวงผ่านระดับคงไม่ต้องพูดถึงเวลาการบ่มเพาะของหวังหลินเทียบไม่ได้กับเหล่าเซียนเฒ่าเหล่านั้นเขาพึ่งพาผลไม้เต๋าเพื่อบรรลุขั้นทลายสวรรค์และจากนั้นก็เป็นสายฟ้า แม้จะเป็นเช่นนี้แต่มันก็ไม่สามารถเพิ่มระดับบ่มเพาะเขามากเกินไป เว้นเสียแต่ว่าสายฟ้าทั้งเก้ารูปแบบเสร็จสมบูรณ์ อย่างไรก็ตามหวังหลินไม่รู้ว่าเขาสามารถเข้าสู่ขั้นที่สามได้หรือไม่หลังจากทำให้สายฟ้าทั้งเก้ารูปแบบสมบูรณ์เขารู้สึกว่าเรื่องนี้ไม่ใช่ของง่ายนอกจากนี้เขายังเลือกจะไม่ฝึกฝนเพลิงนรการอีก ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นข้าก็ไม่สามารถบ่มเพาะเพลิงนรการได้การตัดสินใจของวังหลินถือว่าหนักแน่น หลังจากกำลังดูดซับจิตวิญญาณสายฟ้าวิญญาณดั้งเดิมอ้าปากและเริ่มกลืนกินสายฟ้าอีกห้ารูปแบบ วันเวลาค่อยๆผ่านไปพริบตาเดียวก็ผ่านไปหนึ่งวัน ในช่วงวันนี้มีเหล่าเซียนดาราจักรโบราณรวมกันที่นี่จำนวนมากไม่น้อยกว่าแสนคน ส่วนใหญ่ทรงพลังมากและมีจำนวนน้อยที่อ่อนแอ ทั้งดาวเคราะห์เซียนได้ถูกเซียนเหล่านี้ค้นหาอย่างบ้าคลั่งพลิกแผ่นดินค้นหาทั้งในและนอก แม้กระทั่งเทือกเขาก็ถูกเซียนเหล่านี้ค้นทุกตารางนิ้ว แต่ท้ายที่สุดไม่ว่าจะค้นหาอย่างไรกลับไม่พบสิ่งใด ตอนที่ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบแปด ประตูมหาดับสูญเซียนหลายคนเดินผ่านหวังหลินและกวาดสัมผัสวิญญาณผ่านมากมายหลายครั้งแต่ไม่มีใครสังเกตเห็นเขา ขณะที่หวังหลินนั่งอยู่ที่นี่ตนเองผสานเข้ากับรอบด้านอย่างสิ้นเชิง ไม่ว่าจะมีคนกวาดสายตาหรือสัมผัสวิญญาณมากี่ครั้งสัมผัสพวกนั้นจะถูกบิดเบือนจนไม่สามารถตรวจจับหวังหลินเจอได้ กลิ่นอายของเขาผสานเข้ากับเทือกเขาจนมิอาจแยกออกสายฟ้าสวรรค์หลอมเสร็จสิ้นแล้วและเป็นส่วนหนึ่งของสายฟ้าเขา สายฟ้าปฐพีได้ถูกหวังหลินกลืนกินไปเช่นกันเมื่อไม่กี่ชั่วโมงก่อนหวังหลินรู้ว่าเวลามีค่าจึงมุ่งหน้าต่อไปในสายฟ้ารูปแบบที่สี่สายฟ้าดั้งเดิม สายฟ้าดั้งเดิมถูกสร้างขึ้นจากพลังดั้งเดิมในโลก หลังจากถูกหวังหลินล้อมไปสามชั่วโมงมันก็สั่นเทาและไม่ต่อต้านอีกตอนนี้มีสายฟ้าสี่รูปแบบอยู่รอบๆวิญญาณดั้งเดิมหวังหลินขณะที่พวกมันหมุนรอบๆเป็นวงกลม วิญญาณดั้งเดิมเขาทรงพลังยิ่งขึ้นระดับบ่มเพาะสายฟ้าค่อยๆเข้าใกล้ขั้นทลายสวรรค์สูงสุดสายฟ้าดึงดูดข้าขอสั่งการเจ้าในฐานะสายฟ้าแห่งสวรรค์เพื่อกลายเป็นสายฟ้าของข้า สัมผัสวิญญาณหวังหลินร้องคำรามสายฟ้าดึงดูดนั้นเป็นสายฟ้าที่ประหลาดมาก มันมีพลังดึงดูดอันแข็งแกร่งและพลังอันน่าสะอิดสะเอียนด้วย การดูดซับมันอย่างสมบูรณ์เขาคงต้องหลอมมันหลายวันและค่อยๆ สลายพลังน่าสะอิดสะเอียนนั้นให้หายไปจนมันกลายเป็นของเขา อย่างไรก็ตามหวังหลินไม่ต้องการเสียเวลามากเมื่อเห็นว่าสายฟ้าดึงดูดต่อต้านรุนแรงเขาพ่นลมหายใจเย็น สายฟ้าสี่รูปแบบรอบวิญญาณเขาจึงพุ่งลงไป พวกมันก่อตัวเป็นพลังอันแข็งแกร่งเข้าปะทะกับพลังดึงดูดเกิดเสียงคำรามดังรุนแรงและการต่อต้านของสายฟ้าดึงดูดก็พังทลายในชั่วขณะ วินาทีนั้นวิญญาณดั้งเดิมหวังหลินเข้ากลืนกินสายฟ้าดึงดูด ทว่าเนื่องจากมันไม่ได้ถูกดูดซับแต่ถูกกลืนกินมันจึงอ่อนแอยิ่งกว่าสายฟ้ารูปแบบอื่นๆอย่างไรก็ตามหวังหลินไม่สนใจอะไรมากนักหลังจากดูดซับสายฟ้าทั้งห้าแบบได้ พวกมันหมุนรอบๆวิญญาณดั้งเดิมด้วยความรวดเร็ว ถึงจุดนี้ระดับบ่มเพาะของเขาทะลวงผ่านจากขั้นทลายสวรรค์ระดับปลายไปจนถึงสูงสุดได้แล้ว เมื่อการบ่มเพาะสายฟ้าบรรลุขั้นทลายสวรรค์สูงสุด วิญญาณดั้งเดิมขยายตัวออกอย่างรวดเร็วก่อนจะห้ำหั่นใส่สายฟ้ารูปแบบที่หกเต่าสายฟ้าเผ่าสายฟ้ากระจายค้นพบเต่าสายฟ้าในดินแดนชั้นใน มีเพียงเหล่าเซียนดินแดนชั้นในที่บ่มเพาะเต่าและสามารถสร้างเจตจำนงเต่าขึ้นมาได้ นี่คือวิถีที่เต่าสายฟ้าถูกสร้างขึ้น หากสายฟ้านี้ต่อต้านหวังหลินคงบดขยี้มันโดยไม่ลังเลวิญญาณดั้งเดิมมาพร้อมกับกองทัพขนาดใหญ่แต่ไม่คาดคิดว่าเต่าสายฟ้าจะไม่ต่อต้านเลย เจตจำนงเต่าอันซับซ้อนที่มาจากวิญญาณมากมายภายในสายฟ้าหวังหลินรู้สึกว่าวิญญาณเหล่านี้ช่างคุ้นเคย พวกมันคือเซียนแห่งดินแดนชั้นในทั้งหมด วิญญาณเหล่านี้สัมผัสเจตจำนงแห่งเต่าของหวังหลินได้และพุ่งเข้าหาวิญญาณดั้งเดิมเขา เต่าสายฟ้าผสานด้วยตัวมันเองโดยที่หวังหลินไม่ต้องกลืนกิน การผสานอันสมบูรณ์แบบสายฟ้าทั้งหมดหกรูปแบบถูกกลืนกินและหมุนอยู่รอบๆแก่นแท้สายฟ้าของหวังหลิน ระดับบ่มเพาะสายฟ้าบรรลุขั้นทลายสวรรค์สูงสุด ดวงตาพลันเปิดขึ้นอักขระสายฟ้าในดวงตาขวามีสายฟ้าหกรูปแบบหมุนรอบเสียงดังสนั่นโผล่ออกมาจากสายฟ้าในท้องฟ้า เหล่าเซียนนับแสนคนบนดาวเคราะห์กำลังค้นหาตัวหวังหลินพลันสังเกตสายฟ้าที่แตกต่างได้ทันที สัมผัสวิญญาณพวกเขาผสานเข้าด้วยกันและกวาดไปทั่วทั้งดาวเคราะห์แต่ก็ยังไม่พบสิ่งใด ถ้าไม่ใช่เพราะสำนักเจิ้นหยานหยุดเอาไว้ เซียนพวกนี้คงจะไม่สนชีวิตบนดาวเคราะห์และหลอมทั้งดาวเพื่อบังคับหวังหลินให้ออกมา ลำแสงเต็มไปทั่วท้องฟ้ามีเซียนอยู่ทุกแห่งหน หวังหลินเผยท่าทีเยาะเย้ยสายฟ้าหกรูปแบบล้วนสมบูรณ์แต่มันยังไม่จบแค่นี้เขาจำเป็นต้องได้สายฟ้าอีกสามรูปแบบเพื่อทำให้แก่นแท้สายฟ้าสมบูรณ์ อย่างไรก็ตามเขากลับไม่มีเบาะแสว่าที่เหลืออยู่ไหน ในเมื่อมันมาพร้อมกับสายฟ้าก็ไม่จำเป็นต้องไปตามกฎและค้นหามัน หากข้าบอกว่าพวกมันคือส่วนเสริมสายฟ้าเช่นนั้นมันก็เป็นอย่างที่มันควรเป็น หวังหลินไม่เคยคิดทำตามกฎในเมื่อไม่รู้ว่าสายฟ้าเสริมทั้งสามแบบควรจะเป็นอะไร เขาก็แค่ต้องสร้างมันขึ้นมาเอง ข้าต้องการเห็นว่าข้าสามารถบรรลุขั้นที่สามด้วยการช่วยเหลือของแก่นแท้สายฟ้าที่กำลังสมบูรณ์ได้หรือ เมฆดวงตาเรืองแสงสีแดงขอบเขตจวี่พุ่งออกไป ขอบเขตจวี่ก็คือทันสวรรค์และเป็นสายฟ้าเช่นกันข้าไม่สนว่าทันสวรรค์เป็นอะไรมาก่อนตอนนี้เจ้าคือสายฟ้าจวี่และเป็นสายฟ้าเสริมรูปแบบที่เจ็ดของข้าข้าหวังหลินเป็นสายฟ้าแห่งสวรรค์ คำพูดของข้าคือคำสั่งที่เจ้าต้องทำตามไปชั่วชีวิตสายฟ้าทวี่กลับคืน ด้วยการสั่งการของหวังหลินสายฟ้าจอวี่ส่งเสียงดังลั่นและพุ่งเข้าหาตาขวา มันแทงทะลุเข้าไปภายในและประทับตัวเองในม่านตา กลายเป็นสายฟ้าเสริมรูปแบบที่เจ็ด ตอนนี้ในดวงตาขวามีสายฟ้าเจ็ดรูปแบบกำลังหมุนวนรอบแก่นแท้สายฟ้า กลิ่นอายทรงพลังยิ่งยวดปะทุออกมาจากร่าง หวังหลินผสานกับเทือกเขาไปแล้วสายฟ้าระเบิดแพร่กระจายทั่วเทือกเขาและทั่วทั้งแผ่นดินสายฟ้าสั่นสะเทือนสวรรค์และเดินทางข้ามผ่านแผ่นดินออกไปมากมาย สายฟ้าไม่ได้ทำร้ายคนธรรมดาแต่มันส่องสว่างเจิดจ้า เหล่าเซียนที่กำลังค้นหาวังหลินต่างก็ตกตะลึงกันไปหมด จากนั้นจึงตื่นเต้นพร้อมกับเริ่มค้นหาอีกครั้ง เหล่าเซียนขั้นทะลวงสวรรค์หลายคนร่วมมือกันทำให้สัมผัสวิญญาณเพิ่มพูนขึ้นมหาศาลคางคกสายฟ้าเจ้าคือสัตว์อสูรและมีสายโลหิตของตัวเอง เจ้าติดตามข้ามาหลายปีและแม้ว่าระดับบ่มเพาะจะไม่สูงส่งแต่เจ้ามีนิสัยฝืนลิขิตของข้าแล้ว วันนี้ในฐานะเจ้าแห่งสายฟ้าข้ายกตำแหน่งเจ้าให้เป็นสายฟ้าเสริมรูปแบบที่แปดสายโลหิตสายฟ้าข้าไม่สนว่าในอดีตสายฟ้าที่แปดคืออะไร ตั้งแต่วันนี้ต่อไปเจ้าจะกลายเป็นสายฟ้าเสริมรูปแบบที่แปดไปตลอดกาล สัมผัสวิญญาณหวังหลินทรงพลังเมื่อมันแพร่กระจายออกมาคางคกสายฟ้าที่ติดตามหวังหลินมาเนิ่นนานร้องคำราม และเปลี่ยนกลายเป็นประกายสายฟ้าพุ่งเข้าหาตาขวาหวังหลิน วินาทีนั้นคางคกสายฟ้าหายไปและปรากฏประกายสายฟ้าแห่งสายโลหิตขึ้นในตาขวาหวังหลิน สายฟ้าเสริมรูปแบบที่แปดหมุนอยู่รอบๆแก่นแท้สายฟ้าตอนนี้โลกได้เปลี่ยนสีสันก้อนเมฆกระจัดกระจาย ไม่เพียงแต่พื้นดินเท่านั้นแม้กระทั่งท้องฟ้ายังถูกปกคลุมด้วยสายฟ้าเสียงดังสนั่นกระจายออกไปทั่วสารทิศทำให้เหล่าเซียนทั้งหมดที่นี่ตกตะลึงณตอนนี้ท้องฟ้าคือสายฟ้าพื้นดินก็เป็นสายฟ้าช่องว่างถูกล้อมรอบด้วยสายฟ้าทำให้สายฟ้าจากท้องฟ้าและสายฟ้าจากบนพื้นดินมีการดึงดูดเกิดเป็นประกายสายฟ้าเชื่อมฟ้าดินขึ้นมา เหล่าเซียนนับแสนที่กำลังค้นหาหวังหลินไม่ตื่นเต้นอีกแล้วแต่กำลังหวาดกลัว พวกเขาไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเฝ้าดูสายฟ้าดังสนั่นจิตใจแต่ละคนเริ่มสั่นคลอน สายฟ้ารูปแบบสุดท้ายข้าไม่สามารถค้นหาสายฟ้าเสริมสุดท้ายในโลกนี้ได้ แต่ตลอดชีวิตข้าได้ฝืนลิขิตสวรรค์อยู่เสมอข้าปฏิเสธโชคชะตาข้าจะกลายเป็นเจ้าแห่งโลกาข้าจะทำลายสวรรค์สลายปฐพีนี้ทิ้ง ข้าต่อสู้กับสวรรค์เพื่อวิญญาณของภรรยาข้าและช่วงชิงจากกาลเวลาช้ามีชีวิตเป็นเซียนฝืนลิขิตฟ้า แม้จะนองเลือดข้าก็ไม่เสียใจข้าหวังหลินเดินทางไปทั่วโลกเป็นเวลาสองหมื่นปีแต่จิตใจสงบนิ่งข้าแสวงหาจิตใจฝืนลิขิตสวรรค์และข้าบ่มเพาะเจตจำนงฝืนลิขิตสวรรค์ ในเมื่อข้าไม่สามารถค้นหาสายฟ้าเสริมรูปแบบสุดท้ายได้ เช่นนั้นข้าจะใช้ทั้งชีวิตการบ่มเพาะเซียนเพื่อสร้างสายฟ้าฝืนลิขิตขึ้นสายฟ้าฝืนลิขิตไม่เคยมีมาก่อนแต่วันนี้ด้วยคำสั่งของข้า เจตจำนงแห่งโลกนี้จะให้กำเนิดสายฟ้าฝืนลิขิตที่จะแทนที่สายฟ้าเสริมรูปแบบที่เก้าในอดีต และกลายเป็นสายฟ้ารูปแบบที่เก้าหนึ่งเดียวสายฟ้าฝืนลิขิตเจตจำนงหวังหลินเต็มไปด้วยความบ้าคลั่งและทรงพลังเขายืนขึ้นมองท้องฟ้าทันที ร่างกายตั้งตัวตรงดุจต้นสนเต็มไปด้วยเจตจำนงฝืนลิขิตสวรรค์ ดวงตาเป็นประกายกลิ่นอายพุ่งเข้าไปในท้องฟ้า จิตใจมีการต่อต้านและดิ้นรนต่อสู้กับโชคชะตาโดยตรง สิ่งที่เกิดขึ้นในโลกเจ็ดล้านได้ลบความลังเลสุดท้ายของข้า หากสวรรค์ไร้ความรู้สึกเช่นนั้นเซียนก็ควรต่อต้าน หากมันไม่สนใจทำไมมันควรต้องควบคุมชีวิตทั้งหมดและยุ่งกับชีวิตข้าเสียงหวังหลินร้องคำราม สายฟ้ามหาศาลดูเหมือนสะท้อนกลับก่อตัวเป็นทะเลสาบสายฟ้ายักษ์และแพร่กระจายทั่วทุกสารทิศประกายสายฟ้าที่ไม่เคยปรากฏขึ้นมาก่อนนับตั้งแต่ยุคเริ่มต้นกาลเวลาถือกำเนิดขึ้นจากคำพูดหวังหลิน มันไร้ตัวตนและผู้คนส่วนใหญ่ไม่สามารถเห็นได้มีเพียงคนที่มีเจตจำนงฝืนลิขิตเท่านั้นที่จะตรวจเจอ เมื่อสายฟ้านี้ปรากฏขึ้นมามันพุ่งเข้าหาตาขวาหวังหลินบรรจุการดิ้นรนต่อต้านโชคชะตาและสวงสวรรค์ ผสานเข้ากันในทันทีในตาขวาหวังหลินมีสายฟ้าเก้ารูปแบบหมุนวนรอบแก่นแท้สายฟ้าอย่างสมบูรณ์ พวกมันก่อเกิดอักขระสายฟ้าในตาขวา เมื่ออักขระสายฟ้าก่อรูปขึ้นมาพลังสายฟ้าเกินคำอธิบายได้ปะทุออกมาจากร่างหวังหลินราวกับภูเขาไฟระเบิดขณะที่เสียงดังสนั่นกึกก้องประตูมายาขนาดยักษ์พลันปรากฏขึ้นเบื้องหน้าเหล่าเซียนบนดาวเคราะห์ประตูนี้ไร้ขอบเขตและดูเหมือนจะเป็นส่วนหนึ่งของสวรรค์ราวกับเป็นประตูแห่งสวรรค์ และหากมีคนเปิดมันขึ้นมาก็สามารถออกไปจากโลกนี้ได้ ขั้นที่สามประตูมหาดับสูญ เซียนบางคนจดจำได้ทันทีสีหน้าท่าทางเปลี่ยนไปเต็มไปด้วยใบหน้าเหลือเชื่อ วินาทีที่ประตูปรากฏขึ้น หวังหลินสัมผัสถึงพลังเกินบรรยายออกมาจากมันได้ราวกับทุกอย่างที่เขาทำล้วนไร้ค่าเทียบได้แค่ฝุ่นผง แม้ข้าไม่สามารถทะลวงมันได้ข้าก็ต้องลองดู